โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ผม Chokokill นะฮะแล้ววันนี้เราก็มีในเกม Deadlight Director's Cut part 14 แล้วครับผมเย้ เราไปกันเลยครับผมหลังจาก part ที่แล้วที่เรา ตายกันอนาถครับผม <laughs> ตายอนาถมาก อันนี้คือ รู้สึกว่าไอเทมมันจะหายไปครับผมเพราะ
When one world dies, another becomes the place where life comes back again.
ว่าผม เล่นไป แล้วสักพักหนึ่งแต่ว่า นั่นแหละครับผมเกิดปัญหานิดนึงอีกแล้วครับผม ก็เลยไอเทมในเกมก็เลย
Too many books in your head can make you sick, you know that, old man?
ของ collector อะไรมันจะหายไปหมดนะผม อ่านหนังสือมากจะทำให้แก ป่วยโรคได้นะตาแก อ่ะ เปิดเครื่องมันไฟมันก็จะเปิดไอ้ตรงคันด้านนั้นนะผมตรงนี้เรา อ่ะเติมเลือดก่อน ตรงนี้ก็จะมีของอีกที่หนึ่งครับผม ถ้าเผื่อใครอยากมาดูครับผมมันจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย ซึ่งแม่งเป็นอะไรที่เสียมาก
How long has it been since you looked outside, Mr.
นายอยู่ข้างนอกมานานแค่ไหนแล้วคุณเวน
Wayne, to make order out of chaos?
ครับผม อย่าถามสิ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปครับผม
Well, I must tell you, if that's what they do, chaos is winning by a mile.
ความโกลาหลน่ะมันทำให้เกิดเรื่องมาหนักต่อหนักแล้ว หลังจากที่เราเปิดตรงนี้ครับผมตรงนี้ก็จะมีของอันนึงนะตรงนี้ ถ้าเผื่อใครจะเล่นตาม ตรงนี้เราต้องดันกล่องมาทางนี้ครับผม ดันมาทางนี้ แล้วก็ทำการเล็ง หนังสติ๊กไปตรงนี้ครับผม เพื่อทำการเลื่อนไอ้นี่ครับผม สะพานขึ้นไปครับผม
Down here, life will begin. Below the circles of hell.
ชีวิตด้านล่างมันกำลังเริ่มต้นใหม่มัน ก็เป็นวัฏจักร
Below the moving plague of death.
เหมือนนรกแหละ
Within the labyrinth, paradise will be reborn.
พอมีคนตาย ก็จะมีการเกิดใหม่ขึ้นอีกครั้ง ครับผม
But that will be the future, Mr. Wayne.
แต่นั่นอ่ะมันเป็นเรื่องในอนาคตมิสเตอร์เวน รู้แล้วครับ
At least the old man knew how to build himself a place where he would be safe.
โอเค อย่างน้อย ตาแก่นี่ก็ รู้วิธีสร้างสถานที่ปลอดภัยด้วยนะ อ่ะตรงนี้ก็ กดคันโยก เพื่อเปิดสะพาน เสร็จแล้วตรงนี้ก็ให้เราดันกล่องมาเลยครับผมดันยาวๆ <coughs> เนี่ยบอกพอมันเล่นรู้แล้วมันก็ไม่มีอารมณ์เลย <laughs> เพราะว่าตรงนี้คือก็ตายบ่อยไม่แพ้เหมือนกันนะผม ตรงนี้อ่ะถ้าหากว่าเราเปิดเนี่ยมันจะเป็นการเปิดไอ้ตรงด้านล่างครับผม เพราะฉะนั้น เรากดตรงนี้มาก่อนเปิด แล้วก็มันเลื่อนลงมาตรงกลางนี่อ่ะ ตรงนี้จะมีของอีกที่หนึ่งครับผม เป็นของไอเทมอะไรสักอย่างนี่แหละ
More and more books.
หนังสือแล้วก็หนังสือ
So many pages in your head could make anyone crazy.
อ่านมากๆระวังจะปวดหัวได้นะ <laughs> ทำไมล่ะโลกแบบนี้มันไม่มีอะไรให้เราทำอยู่แล้วครับผม อ่ะเลื่อนไปให้กล่องมันทับ ตู้ม
If you need my help, you
ถ้าต้องการ ให้ฉันช่วย แล้ว
call me, Mr. Wayne.
ก็ให้เรียกฉันได้เลยนะคุณเวด
I will help you stay on the path through my personal hell.
ฉันจะช่วยให้คุณ ออกไปจากนรกของฉันเอง ไปครับผมแล้วก็กดคุยกับตาลุงนี้ได้เลยตาลุงก็จะพาเราขึ้นไปข้างบนนะผม ถึงสักที
Here it is. Take a look at the photograph.
เอาละ อ่ะจำรูปเอาไว้นะ
It won't be difficult to recognize the son of the rat, but be careful with the other men.
จะได้ จำได้ว่า ลูกชายฉันเป็นใคร
The living are just as dangerous as the dead.
แล้วก็ระวังคนอื่นด้วยนะ พวกคนเป็นอันตรายมากกว่าคนตายซะอีก
You need help, Mr. Wayne?
อยากให้ช่วยอะไรคุณเวน ตอนนี้เรามาถึงแอสเซนนะผมเป็นการขึ้นไปข้างบน ฟังดูเหมือนว่าตาแก่ที่ชื่อว่าเดอะแรดเนี่ย พยายามตามเรามาตั้งแต่ตอนที่เราเข้ามาที่ซีแอตเทิลแล้วผม แล้วนายเดอะแรดคนนี้เนี่ยก็มอบข้อเสนอให้เราครับผมโดยการช่วยลูกชายของเขานั่นเองและเขาก็จะช่วยเราตามหาเพื่อนกับครอบครัวของเราให้นั่นเองครับผม แต่ว่าเราจะต้องผ่านไปยังสถานีรถไฟก่อนนะครับผมเพื่อขึ้นไปข้างบนแล้วก็ตามหาลูกชายของเขา ก็ตกลง มันก็ โอเคครับผม เราช่วยเขาเขาช่วยเรา ก็แฟร์ๆกันดียุติธรรม ตรงนี้มีภาพกราฟฟิตี้ครับผม
These drawings are different from the previous ones.
เป็นรูปวาด ของการเกิดสงครามโดยการใช้ระเบิดครับผม
They describe the bombings that affected the city at the beginning of the epidemic.
ระเบิดเนี่ยแหละทำให้เกิดความโกลาหลนะผม ไม่รู้ระเบิดชีวะหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่มั้ง ปรับวาล์วผม ลงไปข้างล่าง ข้างล่างจะมีซอมบี้ตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ยิงนี้ แป๊ก เพื่อทำการเลื่อนบันได ลงมานั่นเองแล้วก็ไปต่อครับผม นี่ไงพอมันรู้ ก็ทำอะไรไม่ถูกตรงนี้ เป็น
These traps look like they've been designed to protect against the dead
นี่ ครับผม มันเป็นกับดักที่ สร้างเอาไว้เพื่อกำจัดพวกคนตายแล้วก็คนเป็นด้วยครับผม
and the living.
คือตาแก่นี่เก่งมากผม น่าจะเป็นนักวิศวะแน่นอนเลย เอาละเรามาถึงตรงนี้แล้วผมตรงนี้แหละที่ผม
When the epidemic spread to Seattle, the people made a stand, tried to fight.
เล่นไปได้ไม่ไกล เท่าไหร่ แล้วความโกลาหลกระจายไปทั่ว
Many died, and then returned to consume the few that didn't.
ก็มีคนตาย หลายคน บางคนก็กลายร่างบางคนก็ไม่กลายร่าง
Then the military tried to fight back at the shadows.
หลังจาก นั้นพวกทหารก็พยายามต่อสู้กับพวก Shadows
Look around
ลองดู รอบๆสิ
and see how that ended.
นี่แหละจุดจบของมันละ ก็นะ สงครามอย่างที่บอกไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้นมาครับผม ตรงนี้ ผมจำไม่ผิดมันจะมีของนะ นี่ครับผมหัวเราะหัวเราะ อ่ะเป็น ID ครับผม คนนี้ชื่อ KA Benchi ครับผม แล้วก็ไปต่อเลย ตรงนี้ต้องยิงข้างบนนะผม นี่รูปกากบาท ไป ตรงนี้ครับผมน่าจะมาไกลได้เท่านี้แหละ อัดดีๆก็อัดไม่ได้เว้ยโปรแกรมอัดเกมนี้ ฮึบ เอ้ยอะไรโปรแกรมอัดเกมนี้นะ ไป
And what about these soldiers?
แล้วพวกทหารล่ะ
The new law?
พวกนิวรอ
I told you,
ฉันบอกนาย แล้ว
when times change, men must change.
เมื่อเวลาเปลี่ยน คนก็เริ่ม เปลี่ยน
We all make choices, Mr. Wayne.
เราทุกคนก็ต้องตัดสินใจหมดแหละ
In chaos, some choose to show the best sides of themselves.
ในช่วง โกลาหลแบบนี้ บางคนจะเลือกวิธีที่ดีที่สุดเพื่อตัวมันเอง
Others, the worst.
ส่วนคนอื่นๆอาจจะแย่กว่านั้น
You must hurry.
นายต้องรีบ หน่อยนะ
I worry for the safety of my son.
ฉันเริ่มห่วงลูกชายฉันแล้ว
And the ones you care for, too.
และคนที่นายเอง ก็ห่วงด้วยเหมือนกัน ครับผมต้องรีบละ ยิงไปเลย จะเป็นการเลื่อน ลอกนี้มาผม แล้วกระโดดไปทางนี้ ทางนี้มีอะไรไหม เฮ้ยโอ้โหเกือบ โหนี่ คือ เอ้าโอ้โหแม่ง ต้องม้วนตัว อ๋ออันนี้น่าจะเป็นทางไปต่อครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ มั้งนะคิดว่า ใช่ป่าวะ มันมีสองทางอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะไปทางนี้มั้ง แต่เดี๋ยวผมขอมาทางนี้ก่อน ปึ๊บนี่ครับผมเกาะไว้ ขึ้นมา ปึ๊บ ตรงนี้อ่ะมีของครับผม นี่เพิ่มเลือดครับผมเพิ่มเลือดให้เรา แล้วนี่ยิงทำไมวะ โอเค น่าจะเลื่อนกลับมาโอเค โอ้โห ขึ้นไม่งั้นเดี๋ยวชนนะผม โอเคเรียบร้อย อุ้ย รอดดากไป โอเคผ่านสักที โอ้ ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วขึ้นไปปรับวาล์ว เพื่อลดน้ำโอเค ข้างล่างไปต่อได้สินะ เดี๋ยวนะมันยังเปิดวาล์วได้ แสดงว่ามันให้เราทำอะไรแน่เลย เอาข้างล่างไปได้ เอ้ยใครเนี่ยหน้าคุณ หน้ากระดาษที่ถูกฉีกออกมาจากหนังสือกรกวีอีกแล้ว <laughs> เขียนไว้ว่า มัน อันนี้แปลไม่ออกครับผมไม่ผมแปลไม่ออก <laughs> ไม่รู้จะแปลไงพวกกรกวีเนี่ยแปลยากครับผม ชาร์จใส่ โอเคมีกล่อง เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าให้ตรงกลาง ประมาณนี้ กระโดดถึงมั้วะ โอเคตรงน่าจะลงมาเนี่ย น่าถึงแหละลุงแกขายาวอยู่แล้ว กระโดดแค่นี้เด็กอนุบาลยังกระโดดถึงเลย <laughs> นี่เป็นไงล่ะ ลุงนี่น่าจะได้เชื้อสายมาจาก Prince of Persia แน่เลย โอ้โห คนบ้าอะไรกระโดดเกาะกำแพงได้ <laughs> อ้าว
Innocent people who tried to look for a safe place during the Great War against the Shadows.
ผู้คน บริสุทธิ์ ที่พยายามหาที่ปลอดภัย ในช่วงสงครามระหว่างพวกชาโดว์
They were crushed to death by a landslide caused by bombing.
พวกเขาถูก อ๋อ แพ้ไอเขาเรียกหินถล่มครับผมไอเนี่ยพวกการก่อสร้างเนี่ยพวกตึกเนี่ยถล่มครับผม ในขณะหาที่ปลอดภัยพักพิงครับผม ก็นะ อย่างที่บอกสงครามไม่ได้ทำให้เราไม่ได้ทำให้อะไรเราดีขึ้นมาครับผม แต่เราก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ครับผม ไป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  เออทำไมมันเอ็นทำไมมันเอ็น ฮึบอุ้ยโหยังถึงอีกเหรอวะ แหมสุดยอดจริงลุงคนนี้ เอาอย่างนี้ไม่ได้วะ ลูกย้อย <laughs> ลุงรู้ได้ไงมันจะยิงโดน อึ๊บโอ้โหสุดยอดจริงเว้ย แหมสงสัยจบเกมนี้ต้องไปเล่น Assassin's Creed แล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอ้ยอะไรอีกเนี่ย เปิดกลไกมีบางอย่างบล็อกเครื่องจักรอยู่ โอเค ลุง ทำอะไรน่ะคุยของอีกแล้ว มันไม่ทำงานนะผมบางที มันอาจจะมีอุปกรณ์อื่นที่ติดอยู่ก็เป็นได้
I can't go on. Follow this path going up, up to the old subway station.
ฉันไปต่อไม่ได้แล้ว ตามเส้นทางนี้หน้า ไปนะ มันจะพานายไป ยังสถานีรถไฟเก่า
When you get to the outside,
และเมื่อนายไปข้างนอกได้แล้ว
look for the house that grows in the tree.
ให้ตามหาบ้านที่มีต้นไม้
Find my son before those men do,
ตามหาลูกชายของฉันให้ได้
and I'll help you find the ones you care for.
และฉัน จะช่วยนายตามหาคนของนาย ครับผม เดี๋ยวสิแล้วตรงนี้ผมจะผ่านยังไง ลงน้ำได้ไหม ลงได้แต่ก็ไม่มีอะไร งงจริง หรือมันมีอะไรหรือเปล่า ผมอยากได้ของไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ไอ้นี่ป่ะฟันเฟือง ก็ไม่เกี่ยว ก็ไปต่อเถอะ
I can activate the platform now.
นี่ โอเคทีนี้ก็เปิดแพลตฟอร์มได้แล้ว โอ้ไม่นะ มันคงไม่ได้จับเวลาใช่ไหม เพราะถ้าจับเวลานี่งานหยาบเลยฮะ ไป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  ไงเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว โอ้โหอย่างไวอย่างไวเค ลุงโอ้ขึ้นโอ้โหมีการถล่มใส่ด้วย ฮึบ ลุงอยู่ได้ไงเอ้ยเดี๋ยวโอเคเข้ามาได้แล้ว เอาหวัดดีพี่ชาโดส เก็บศพก่อน หน้ากระดาษที่ถูกเขียนโดยไดอารี่ของคนที่เอาตัวรอดครับผมภายในสถานีรถไฟใต้ดิน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะหมดความหวังหลังจากที่พวกทหารเนี่ยจัดการพวกเขาไปครับผม โอ้โหไม่มีใครรอดไอ้พวกทหารพวกนี้ชั่วจริงๆเลย อันนี้ต้อง
Like the rat said,
เหมือนที่แรดบอกเลย
we all make choices.
เราทุกคนต้องตัดสินใจ กันทั้งหมด
He chose to build a nest down here,
เขาก็เลยสร้าง
in the aftermath of the war.
สถาน ที่ด้านล่างนี้ หลังจากเกิดการสงคราม
Some might call it survival.
บางคนก็เรียกว่าการเอาตัวรอด
Others, denial.
บางคนก็ เนี่ย ก็จบชีวิตกันไปครับผมไม่มีใครรอด เอ้ยอ้าวทำไมโดนซอมบี้จับ อย่ามายุ่งส้นตีนพิทักษ์โลก ไปละบาย เก็บฮิวเลือดแป๊บโอเคได้ใช้ <laughs> แล้วตรงนี้จะไปไงเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวผีมันมาทางนี้นะ ต้องล่อผีเหรอ ได้มานี่เลยมา นี่จ้ะมานี่จ้ะ Come on come on เนี่ยคนดังใครอยากจับขาเนี่ย คนดังใครอยากจับขา <laughs> อึ๊บโอเคโอ้โหซอมบี้นี่โง่จริงๆเลย เอาเอจะไปด่ามันทำไม มานี่มานี่นี่เปิด แล้วก็ปีนไปข้างล่างมีอะไรไหมเดี๋ยวดักของอีกโอเคไม่มี ไปครับ ไปสู่แสงสว่าง โอเค ขึ้นมาข้างบนได้แล้วผม ตอนนี้เราอ๋อชีเฮาอ๋อบ้านใต้ต้นไม้ บ้านต้นไม้ผมถ้าหากฉันเจอลูกชายของเดอะแรดได้แล้วเดอะแรดก็จะพยายามบอกเดอะแรดก็จะพยายามบอกว่า เพื่อนกับครอบครัวของฉันอยู่ที่ไหน ตอนนี้การมาอยู่บนผืนแผ่นดินเนี่ยมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ การหลบๆซ่อนๆเนี่ยแหละมันเหมาะกับฉันมากที่สุดแล้วส่วนไอ้พวกเดอะลอนิวลอเนี่ย มันก็ ชั่วกว่าพวกชาโดว์อีกครับผมมันแย่อะ เอาจริงๆนะฉันเองก็ เริ่มไม่ค่อยไว้ใจลูกชายเนี่ยแล้วว่าจะปลอดภัยหรือเปล่า เพราะว่าบางทีมันอาจจะอยู่ในอันตรายก็ได้แต่ไงก็ตามคงต้องหาบ้านต้นไม้นี้ให้ได้ก่อน
House that grows in the tree.
บ้านต้นไม้เห รอ
Those were the rat's words.
ไป
The door's locked.
อ๋อล็อกอีก เดี๋ยวนะยิงกระจก โอ้โห ชิบหายผีมา
It seems I'm not alone.
ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่คนเดียวเนี่ย ข้างล่างมีอะไรไหมไม่มีนะ จะไม่ไป ฮึบ โอ้โหผีมากันเต็มเลย โอเคไปไปรัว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 
Shit.
อุ้ยเวน <laughs> มีชิดเลย เอาเดี๋ยวโอ้โห รถ
What the hell?
อะไรอะรถระเบิดอุ้ยเอ้าลูกอยู่ดีก็ลื่น ไปละคอเลจีนโอ้โหบ้านศูนย์กักกันใครก็ไม่รู้ เฮ้ยโอ้โห มังอะแบบนี้เป็นไงล่ะ ผียังตามเราไม่ทันเลย ตรงนั้น ถึงปะวะโอเคถึง เข้าบ้านแล้วครับผม
God will forgive them. Or not.
God forgive us <laughs> บางทีพระเจ้าอาจจะให้อภัยก็ได้มั้งโอ้โหมีการเขียนคำลาไว้ด้วยผมพระเจ้ายกโทษให้ข้าด้วย แล้วก็ผูกคอตายผม ชื่ออะไรเอ่ยดูหน่อย มีสร้อยด้วยสร้อยเป็นรูปไม้กางเขนนะผม หวังว่าจะไม่ตกนรกนะ ข้างล่างนี้เปิดได้ไหมเอ้าเปิดได้เหรอ เอ้ามันมีสองทางวะ มีน่าจะเป็นทางไปต่อแหละ ตรงนี้มาดูนี้ก่อน อะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหห้องลับมีของเข้าของเต็มไปหมด อะไรครับเนี่ย โอ้ maximum stamina increase คุ้มค่าจริงๆที่มาโอ้โหมีการ สร้างห้องกักตุนไว้ด้วยครับผมท่านผู้ชม ตรงนี้ ขึ้นไป ฮึบ ขึ้นราวไม่ทันนะ <laughs> ไกลมาก ไปละ ฮึบ คือยังไม่ได้ของเลยไอเดอะแรดมันยังไม่ให้ของเราเลยครับผม อะไรเนี่ย หน้ากระดาษนะผม โอ้ยขี้เกียจอ่านละ ไปละบาย <laughs> ก็น่าจะเรื่อง อะไรสักอย่างเนี่ย อุ้ยโอ้โหโอ้โหนี่ยิ่งกว่า Assassin's Creed ใส่บ้านรัวๆ เฮ้ยไอ้นี่ต้อง อีรัวๆ อ้าวโดนส้นตีนพิทักษ์โลกไป ไปละบาย ตรงนี้มีอะไรไหม ทำไมมันสร้างห้องไป หนังสือครับผม ID ชื่อว่าโรเบิร์ตซีบันดี้ เอ้ยไปเลยลุง อึ๊บ โอ้โหลุงแกนี่สุดยอดจริงๆเลือด แต่ไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร มาดินี่ก็โดนโซฟาทับอยู่ โอเควิ่ง แชคเกิล เราสามารถใช้ slingshot เพื่อ interact กับสิ่งของที่อยู่ในระยะไกลได้ คืออะไรวะ เอ้ยโอ้โห เดี๋ยวลุงขึ้นก่อนนะขึ้นก่อนโอ้โหโดนตบไปหนึ่งที อ๋อน่าจะหมายว่ายิงรถนะมั้งเพื่อล่อผี คงไม่ทันแล้วมั้ง ไปแล้วครับไปแล้วครับ อึ๊บ
The house that grows in the tree.
นี่ไงบ้านต้นไม้
Damn, it is. The kid should have been here. Where the hell could he be?
บางทีมันอาจจะมีเด็กอยู่นี่ก็ได้
I should search ahead.
เขาอยู่ ไหน ต้องหาให้โอ้โห อะไรเนี่ย
This must be the rat's wife.
น่าจะเป็นภรรยาของเดอะแรดมั้ง
I get it now.
เข้าใจแล้วล่ะ
The boy comes here to remember his mother.
ไอ้ ลูกของมันมาที่นี่เพื่อตามหาแม่ครับผมเอ้ยไม่ใช่ตามหาแม่สิเพื่อมา เหมือนประมาณคิดถึงแม่ก็เลยมาหาที่นี่ครับผม
Shannon.
แชนนอน
Lydia.
ลิเดีย อ๋ออะไรวะทำไมเกิด flashback คืออะไรอะ รูปภาพของผู้หญิงที่ถูก <laughs> อะไรผู้หญิงที่กำลังป่วยครับผม แล้วก็มีเด็กอยู่ด้วย เธอนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลนะผม ตามวันที่ที่อยู่ในรูปเนี่ยดูเหมือนว่าอ้าว กูอ่านไม่ทันอีกแล้วโอ้ยชิบหายทำไมมึงต้องซับไวเอ้ย ไปไวจังวะ ไอ้คนอ่านก็อ่านไม่ทัน
It looks like a shootout. I better find the boy quick.
ดูเหมือน มีการยิงปืนด้วยต้องตามหาให้ไวที่สุด หน้ากระดาษอีกแล้ว โอ้โหไม่อ่านไม่อ่าน ไม่อ่านอะไรทั้งนั้นพอกูจะอ่านมึงก็ให้เยอะ โอ้โห วิ่งละจ้า อุ้ยเอ้า มัวแต่ดูลืม เอ้าทำไมขึ้นไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวผมต้องไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวรอโอ้อ๋อเข้าไปในรถ เอาเหี้ยเมื่อกี้โดนซอมบี้ตบแล้ว <laughs> ผ่านเจอ โอ้ โอเค เข้าไปที่รถครับผม สตาร์ทเครื่องยนต์ แล้วก็เพ่นหนีออกไป นี่มันรถฟิลลี่ รถฟิลลี่ อ้าวชิบหายรถความนี้เอง เฮ้ยไอ้โง่เอ้ย แกนี่หาเรื่องฆ่าตัวตายเลยรู้ไหม
It would seem like it.
นี่แกจะอยู่ข้างในหรือไง
Who are you?
ดูสิ แกเป็นใครเนี่ย ไม่สำคัญหรอกตอนนี้ บางทีเนี่ยอาจจะหลบหนี การระเบิดของรถก็ได้นะว่าไงล่ะ ฉันจะรอนายที่ ด่านฟ้านะ ไปเจอที่นั่น ถ้าตับดังก็ขอโทษด้วยครับผม ลืมปรับ โอ้โห เสียงเกมดังมากผม โอเค ต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะ เกมมันยังไม่ค่อยมีอะไรมากผม ใครเนี่ยเฮ้ยเอาอุ้ย
Where did you just come from?
นี่คุณมาจากไหน เนี่ย
Are you crazy, man?
คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยพวก
Your father is worried about you.
พ่อนายเป็นห่วงนายเนี่ยอ๋อไอ้ลูกชายเดี๋ยวแล้วนี่เอง
I shouldn't have used the radio.
ผม ไม่ควรใช้วิทยุนั่นเลย
I'm sure they heard us.
Who?
ใครนะ
We have to get out of here.
เราต้องออกไปจากที่นี่
Run! Let's get out of here before we're caught by the big bird!
อุ้ย อุ้ย อู้อู้
What the hell?
อะไรวะเนี่ย
We're alive, you idiots!
อุ้ย
Alive!
โอ้โหแม่ง เราเจอตัวเด็กแล้วตามไล่ล่าไป ดูเหมือนมันจะมีเพื่อนอีกคนนึงด้วยโอ้โหแล้วเรามีเลือดหลอดเดียว
Your father wants you to come back home.
พ่อนายอยากให้นายกลับไปที่บ้านนะ
And hide?
แล้วก็ซ่อนเหมือนเขาเนี่ย
Like he does?
นะ
I hate rat meat.
ผมไม่อยากกินเนื้อหนูหรอก
No one can survive eating rat meat.
จะกินเนื้อ หนูทั้งวันคงไม่ได้หรอก
I wanted to look for some food,
ผมต้องการอาหารเป็นๆอาหารที่กินได้
but they surprised me because...
Because you let your emotions take over and went to visit your mother.
แต่นายจะใช้อารมณ์ตัดสินใจของนายไม่ได้นะ
Isn't that right?
มันไม่ถูกต้อง
My mother?
แม่เหรอ
My mother is... No.
เดี๋ยวนะ
No. How do you know?
นี่คุณรู้ได้ไงเนี่ย
Shit! Here they come again!
เวทมันมาอีกแล้ว
Run!
<laughs> เร็ว
Run as fast as you can and don't look back!
โอ้โหเดี๋ยวให้กูวิ่งอีกแล้วเหรอ เอา อันนี้ต้องวิ่งจริงไหม โอ้โหคุกกี้รัน โอ้โหโอ้โหใจเย็นลุง เดี๋ยวผมต้องไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวมันต้องไปทางไหนวะ ไม่เห็นมีอะไร บอก
Run if you don't want to die.
ลานอิวเอ้า เดี๋ยวนะต้อง ยิงอะไรวะ ยิงล้อ เดี๋ยวไม่ใช่ อ๋อนี่หรือเปล่า นี่ไง แล้วมันก็สปาร์คล่วงลงมาโอเค ต้องเข็นมาทางนี้ เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้น เข้มข้นเลย ไปละ บันไดใครก่อ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไง ต้องรีบหนีก่อนแล้ว โอ้ target เจอเป้าหมายแล้วทำการยิงโอ้โห โอ้โหมึงจะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวใจเย็นโอ้ไม่ยิงยับเลยเว้ยกี้เลยคนเว้ย ไอ้ชื่อทีชอดอเกียนอะไรวะ
Run, Randall.
อันเล่นเร็วอุ้ย แม่งไอ้พวกนิวรอนี่แม่ง เชี่ยจริง
If they spot you with that light.
อุ้ยเอา อันนี้ต้อง stealth เหรอ อ๋อโอเคโอเคอันนี้ผมเข้าใจละ เมื่อกี้ นี่มันต้องอย่างนี้ เมื่อกี้ <laughs> มันดักทางเราครับผม เราต้องเรียกผีมา
If they spot me with that light, I'm screwed.
โอเค มาแล้วมาแล้ว Enemy located เรียบร้อย แล้วก็ผ่านไปโอ้โหแม่พอง่ายก็ง่ายอุ้ยโอ้โหเลือดกำลังยิบ
Am I going too fast for you?
นี่ผมวิ่งไวกว่าคุณอีกแล้วโอ้โหมึงยังจะแซะกูอีก เฮ้ย
Run, Randall.
รันเลนเดลโอ้โหรู้แล้วลุง เอ้ยยึบ โอ้โหวิ่งเป็นคุกกี้รัน
Run, Randall, run!
โอ้ยคุณรู้แล้ว ไม่ต้องบอกก็รู้เอ้ย โอ้ยมันกำลังมาแล้วลุงอย่าเพิ่งปีน ช้า โอ้โอ้โอ้โหแม่ง
That's it. Jump!
อ้าวม้วนตัวแล้วก็ร่วง <laughs> ยิ่งกว่าสตันแมน โอเคเอาใหม่อีกรอบนึง
Run, Randall.
เออ
Run, Randall, run!
เออ
That's it. Jump!
เออโอ้โห คือ <laughs> เรารู้ว่าแกอยู่นั่นยอมจำนนซะ โอ้โห ผมแม่งตามไล่ล่าไม่เลิกเลยครับผม โอเคครับผมก็ part นี้จบไว้เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะผมแล้วไว้เจอกันกับ part อื่น part ถัดไปครับผม โอเคครับผมบ๊ายบายครัช